นี่เนี่ยแม่งมาชุบเพื่อนมันละ
โป
แม่งโคตรไวอะ อย่าไปลง YouTube แม่งเลย
ผมก็ลงอยู่นะ แฮกเกอร์แฮกเกอร์
เหรอ <laughs>
อยู่ไหนพี่
ว่าไง
Hey don't kill me please
ฉากนี้ ฉากนี้ไปลง YouTube หนึ่ง
มึย นิตยาฆ่าตัวตายที่จะได้เห็น โอ้ผมลง YouTube ไม่ทันอ่ะ ไอ้มันชื่ออะไรนิคายาใช่ปะ พี่ลง YouTube ทันปะ สามไปที่ตรงตายดิไปที่ตายอะ ตรงเนี้ย ไปดิ Go to the mark man เมื่อกี้เจอโป Watch out hacker hacker you see that Need Kaya yeah here this name you fucking hacker look no no damage no H P what the fuck what the fuck did this please report this you fucking guys fuck disgusting this game ลูก อย่าพูดแม่งอัดคลิปอยู่ ผมอย่า ไอสัตว์แฮกไอเหี้ยนี่ โป you fucking โป ลูก This guy is use hack dude Look he is a fat the fat trash of this game please report him please ban him please กูขอร้องเถอะ พ่ออย่าอย่าที Oh man, I hate this guy, man. Look, he have no damage. He use speed running so fast. Please ban him. กูขอร้องเถอะแม่ฮะผมพูดดีๆผมขอร้องเถอะครับ แบนในนี้ได้ป่ะครับ มันเป็นขยะของเกมอะผมน่ะพูดให้ฝรั่งเขาได้ยินด้วย I speak to for you English, man. Okay? Please ban him. This threat of the server of this game. Look why he use a hack I don't know. ทำไมต้องใช้โปรอ่ะ อยากกินไก่แล้วอยากโดนแบน ตอนนี้กูไม่ตกใจโปรแล้ว กูตกใจตัวอัด อ้าวไอ้ไฟจบแล้ว โง่ว่ะโปรโง่โง่โปรโคตรโง่เลย แต่กูตกใจเมื่อกี้ทำไมเอเอดอกเรียกมันตกอยู่ตรงนั้นน่ะ นี่ขอให้ฆ่าโปรตัวนี้ได้เลย ขอร้องเลย โอ้ยตาย ตาย มึงโง่ โอ้ยโง่ โอ้โปรแม่งก็กระจอกแค่นี้แหละไอ้สัตว์วิ่งเร็วแค่นั้นนะไอ้เหี้ยปืนไม่มีปัญญายิงโง่ว่ะ นิดอ่าย่ามาไอ้สัตว์เจอกัน ผมจำชื่อได้ นิดยายามันเป็นขยะของเซิร์ฟทำไง เพิ่มมาเล่นด้วยดิครับก็เหี้ยแล้วนะน่าจำชื่อไม่ได้ นี่ แม่ง ไอ้สัตว์ช่างแม่งเถอะเดี๋ยวกูรายนานแป๊บนะเมื่อกี้มันใช้โปร ขยะเซิร์ฟด้วย แม่งวิ่งเร็วจัดเลย Please ban him โปรดแบนด้วย แค่นี้แหละ คลิปมีแค่นี้ขี้เกียจอัด อัดเกมเยอะแล้ว